ไฟหรี่ นี่ไฟหรี่นะครับ ไม่ติดนะ ไฟตรงหน้าปัดก็ไม่ติดตรงไฟสีเขียวก็ไม่ขึ้นนะเดี๋ยวไปดูด้านหน้า สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่างสุนทรช่างโรงงานบ้านๆนะครับ คลิปนี้จะมา แก้ปัญหาไฟหรี่ไม่ติดนะครับไฟหรี่ไม่ติดตัวนี้ ไฟหรี่รถยนต์ isuzu d-max ปี สองพันสิบห้า ไม่ติดนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีเช็คนะครับไปดูวิธีเช็ควิธีการตรวจสอบแต่ละขั้นตอนกันเลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้มาดูวิธีแก้ปัญหาไฟหรี่ไม่ติดนะครับ มาดูผมจะเปิดไฟหรี่นะครับ ไฟหรี่เดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์กุญแจปกติไฟหรี่ไม่ต้องเปิดสวิตช์กุญแจก็ได้นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ เปิดไฟหรี่นะครับ นี่ไฟหรี่อันนี้ไฟหน้านะ ดูไฟหรี่นะครับ ตรงนี้ไฟจะไม่ขึ้นนะครับ ไฟสีเขียวที่หน้าจอเรือนไมล์จะไม่ขึ้น ถ้าเราบิดกุญแจที่ตำแหน่ง ปิดนะครับ แล้วเปิดไฟหรี่ตัวนี้ปกติ ไฟ ไฟตรงเรือนไมล์มันจะขึ้นนะครับ นี่ไม่ติดเลยเห็นไหม ไฟหน้า ไฟหรี่ นี่ไฟหรี่นะครับ ไม่ติดนะ ไฟตรงหน้าปัดก็ไม่ติดตรงไฟสีเขียวก็ไม่ขึ้นนะเดี๋ยวไปดูด้านหน้า ด้านหน้าก็ไม่ติดทั้งสองข้าง อันนี้ฝั่งขวานะครับฝั่งคนขับฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายก็ไม่ติดเดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน ด้านหลังก็ไม่ติดนะครับ ด้านหลังไม่ติดทั้งสองข้างเลยนะครับ โอเคมาดูวิธีการตรวจเช็คกันเลยนะครับ อันดับแรกเดี๋ยว เราจะเช็คฟิวส์นะครับฟิวส์ของไฟหรี่นะครับ จะอยู่ติดกับ แบตเตอรี่นะครับฝั่งซ้ายนะครับ เปิดที่ฝากระโปรงขึ้น ตัวนี้ก็คือฝา ครอบฟิวส์ และรีเลย์นั่นเอง ใช้นิ้วนะครับกด กดแล้วยกแล้วถอยหลัง พอเราเปิดออกมานะครับ ตัวที่ฝาครอบฟิวส์นะครับก็จะบอกตำแหน่งของ ไฟหรี่ซ้าย ไฟหรี่ขวานะครับคือคือตรงนี้ ไฟหรี่ซ้าย ไฟหรี่ขวาแล้วก็ไฟหน้าปัดนะครับ ไฟหรี่ซ้ายก็ไฟหน้าปัดจะอยู่ชุดเดียวกันแล้วก็จะมีรีเลย์ ไฟหรี่ ตรงนี้ รีเลย์ไฟหรี่นะครับ ตำแหน่งก็คือตัวนี้นะครับ สองตัวนี้ไฟหรี่ซ้าย แล้วก็ ไฟหรี่ขวาเดี๋ยวเราจะมาเช็คฟิวกันก่อนนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นรีเลย์ รีเลย์ของ ไฟหรี่ ตัวนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คฟิวแล้วก็เช็ครีเลย์กันนะครับ ผมจะใช้ตัวไขควงเช็คไฟสิบสองโวลต์ตัวนี้ เช็คไฟ เช็คฟิวของไฟหรี่ดู ใช้ตัว ปลายตัวนี้คีบตรงกาวนะครับ หรือขั้วลบแบตเตอรี่เดี๋ยวเราจิ้มดู ฟิวของไฟหรี่จะมีสองตัวนี้นะครับ เช็คดูครับ มันไม่ขึ้นนะครับเพราะว่ามันใช้ลบ ใช้กาวนะครับในการ ตัดนะครับในการเป็นสวิตช์นะครับ เดี๋ยวเราจะมา คีบที่ขั้วบวกดูบ้างนะครับ ใช้ปลายเห็นไหม ตัวนี้นะ เอามาดูตรงนี้ เวลาเช็คตำแหน่งฟิวส์นะครับเราต้องเช็คสองตำแหน่ง อันนี้ขึ้นนะครับเห็นไหมจิ้ม ข้างล่างเนาะเห็นไหม ข้างล่างใกล้ๆเอออย่างเงี้ย ไฟหรี่ซ้ายไฟหรี่ขวาฟิวไม่ขาดนะครับ ฟิวไม่ขาดเนี่ย โอเค ฟิวไม่ขาดนะครับ ต่อมา เราจะไม่เช็คตัวรีเลย์ รีเลย์คือตัวนี้เห็นไหม ตัวนี้ ไม่เห็น เห็นไหมเฮ้ยไป ไปตรงนี้เห็นไหมล่ะเออเห็นนะ รีเลย์คือตัวนี้นะครับนี่ มันจะแน่นนะครับใช้คีม ถ้าใช้คีมมันจะเป็นรอยนะเราค่อยๆนะครับ ค่อยขยับซ้ายขวานะครับขยับซ้ายขวา โอเค ตัวนี้ก็คือเป็นรีเลย์ของไฟหรี่นะครับ ไฟหรี่มันจะ control ซ้ายขวานะครับตัวนี้ จะร้อนๆนี่เลย ต่อมาผมจะ ตอนนี้เราเปิดสวิตช์ไฟหรี่อยู่นะครับ เห็นตัวนี้ไหม เห็นเนาะ มามาดูฝั่งนี้ดีกว่ามะ ให้มาฝั่งนี้ ให้มา อ่าโอเค ขั้วนี้จะเป็น ขั้วนี้จะเป็นแปดสิบ หกขั้วนี้จะเป็นแปดสิบห้านะครับ ขั้วนี้จะเป็นสามสิบขั้วนี้เป็นแปดสิบเจ็ดนะครับ ขั้วแปดสิบหก ขั้วเออขั้วแปดสิบห้านะครับไฟต้องมาดูนะครับ ตัวนี้เราเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนมาครีบ มาหนีบที่กาวหรือลบแบตเตอรี่นั่นเอง หนีบดู ดูนะครับ ตอนนี้เราเปิด นี่ตัวนี้ไฟมานะครับ ขั้วสามสิบตัวนี้ไฟตรงมาจากแบตเตอรี่นะครับก็ต้องติดนะครับนี่ติดนะครับ ติด โอเคนะครับ ต่อมานะครับเราจะเช็ค สองขั้วนี้นะครับว่า ไฟมันมากี่โวลต์นะครับโดยใช้มิเตอร์วัดไฟนะครับ ใช้มิเตอร์วัดไฟตัวนี้ เห็นไหม
พ่อต้องเอามาตั้งไว้ฝั่ง
อ่าโอเค ที่ไฟตัวนี้นะครับปรับมิเตอร์ไปที่วัดโวลต์ ดี ซี นะครับกระแสตรง ใช้ตัวนี้นะครับสายวัดนะครับ สีแดงนะครับ จิ้มตรงนี้นะครับนี่ดูนะครับอย่าให้มันสายมันโดนกันนะครับ ไฟเท่าไหร่ครับตัวนี้สิบเอ็ดโวลต์ไฟขึ้นนะครับแสดงว่าไฟมานะครับ ไฟมาดูดูตำแหน่ง ได้เปิดนั่นไหม เห็นไหมตำแหน่งผมจิ้มนะสังเกตไหม นี่ตัวนี้ก็คือคอยนะครับ ตรงตำแหน่งคอยนะครับ ตำแหน่งคอยก็คือขานี้ นี่ ขานี้ คอยคือสองขานี้นะครับนี่สองขานี้ที่ผมวัดนี่กับนี่นะครับ ว่าไฟมาหรือเปล่าครับ ตอนนี้ไฟมานะครับแต่ไฟหลีไม่ติดนะ ไฟหลีไม่ติด เดี๋ยวผมจะต่อตรงดูนะครับมาดูวิธีการต่อตรงนะเราจะเช็คว่ารีเลย์มันเสียหรือเปล่านะครับ อันนี้ไฟมาสิบเอ็ดโวลต์นะครับ มิเตอร์ผมจะ diff อยู่ประมาณหนึ่งโวลต์นะ เดี๋ยวเอามานี่กัน ตอนนี้ไฟหรี่ไม่ติดนะ ตอนนี้ไฟหรี่ไม่ติดนะครับ อืม ไม่ติด ไม่ติดสองข้างเลยนะครับ มาผมจะจ้ำตรงนะ อันนี้ก็ไม่ติด อ่ะ เราเช็คเบื้องต้นนะครับ อ่า เราเปิดสวิตช์แล้วนะครับ ไฟตรงนี้มันมาแล้วนะครับ ไฟตรงนี้มันมาแล้ว เราจะจ้ำตรงนะครับขั้วสามสิบ สามสิบกับแปดสิบเจ็ดนะครับ ให้ถึงกัน ดู จิ้มขั้วสามสิบก่อน ไปดูไฟหรี่ข้างหน้าดิ ไฟติดอ่ะ ไปดูข้างหน้า ทั้งสองข้างนะอย่าเห็นป้ายทะเบียนนะ ติดไหม
ติด
อ่ะให้ดูทั้งสองข้าง อันนี้ติดเนาะ ติดไหม
ติด
เอามา นี่ไฟติดนะครับ ผมต่อตรงเห็นไหม นี่ผมต่อตรงมันติดแล้วนะครับ ต่อตรงคุยตัวนี้นะครับ นี่เห็นไหม จำต่อตรงนะครับ โดยไม่ผ่านรีเลย์นะ มาดูข้างหลัง เห็นไหมข้างหลังก็ติดแล้วนะครับ นี่ ติดแล้วนะครับ นี่ ติดแล้ว โอเค แสดงว่าเป็นที่ตัวรีเลย์นะครับ แสดงว่าเป็นที่ตัวรีเลย์ตัวนี้มันเสียนะครับ ต้องถอดออก โอเค รีเลย์นะครับเสีย เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนรีเลย์ใหม่นะครับ รีเลย์ใหม่ ซื้อมาก็ตัวนี้นะครับร้อยกว่าบาทนะครับ นี่ร้อยกว่าบาท เดี๋ยวเราเปลี่ยนรีเลย์นะครับ ดูสังเกตขานะครับ แล้วก็ใส่ไปเลยนะครับ ตอนนี้เราเปิดสวิตช์อยู่นะครับ ดู อึ๊บ ติดไหมอ่ะโอเคครับ เห็นไหมติดแล้วนะครับ แสดงว่าเป็นที่รีเลย์นะครับ รีเลย์มันเสีย เห็นไหม ติดนะครับ เดี๋ยวไปดูหน้า หน้าจอเรือนไมล์ เห็นไหมครับ หน้าจอเรือนไมล์ติดแล้วนะครับ นี่ ไฟตรงสีเขียวตรงนี้มันติดแล้วนะครับ แล้วก็หน้าจอติดแล้วนะครับ ดูผมจะปิดนะ นี่ มันจะดับนะ เห็นไหม ผมจะเปิดนะครับ กดไฟหรี่นี่ เห็นไหมครับ ติดแล้วนะครับ ตัวนี้มันไม่ผ่านสวิตช์กุญแจรถนะครับ มันสามารถเปิดได้เลย นี่ หน้าจอก็ติดนะครับ โอเคนะครับ สรุปเป็นที่รีเลย์นะครับรีเลย์เสีย รีเลย์ตัวนี้เสียนะ ตัวไฟหรี่นะครับตัว คอยนะครับตัวคอยตัวนี้ขั้วแปดสิบหกกับแปดสิบห้ามันจะใช้สวิตช์ในการตัด ตัดลบหรือกาวนะครับไม่ไม่ใช่ตัดบวกนะครับตัวนี้โอเค สำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ